สวัสดีครับ อยู่กับผม MARU กับเกมไลน์วันพีช เทรชเชอร์ครูซครับ วันนี้ผมจะมาเคลียร์ดันโดมิโนรักษาความปลอดภัย Expert ครับ สุดเข้มงวดให้ดูกัน โอเค เลือกเพื่อนนะครับ ก็ใช้เป็น Ace ครับ <coughs> วอลกัสดีเอสในชุดดำ โอเค ทีมก็นี่เลยครับ โอเค เป็นสายยิงทั้งหมด เราก็ต้องเก็บ turn ไปในตัวครับ ต้องเก็บ turn ของอุซบให้เต็มให้ได้ อืม connecting connecting เออ ติ๊กตอก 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 ดันของโดมิโนนี่ถือว่ายากเอาตัวเลยนะครับ เพราะว่ามันจำกัดคือสายยิง อืม ซึ่งเป็นสายที่ตัวเก่งๆยังไม่เข้ามา โอเค มาแล้วครับ อืม ก็มีหมู เก็บ turn กับหมูเนาะ อ่า ก็เรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบร้อน อืม โอเค เลือดเราก็น้อยนะ ก็พยายามรักษาเลือดไว้ด้วยครับ อืม อ่ะ เทิร์นสามแล้วครับ อืม นั่นแหละครับ โอ้ เจอแรด อืม ทำไงกับแรดดี จัดการแรด อืม แรดตีเราแรงไหม อื้อหือ หกพันสองครับ จิบจิบ เนาะ นี่ ก็ตัวที่สำคัญสำคัญอีกตัวอีกตัวคือดอนกี้ครับ เคิร์กอ่ะ เออ เราต้องใช้ skill ของมันใน turn สุดท้าย อืม ถือว่าสำคัญอีกตัวหนึ่งเนาะ อืม ไม่ตายครับ เราจะตายแทนละ นั่นแหละ อืม ทำไมเมื่อกี้ไม่ตาย นั่นแหละครับ อืม เหลือหมู โอเค อ่า ก็ อืม นั่นแหละครับ อ่า ใกล้จะถึงบอสแล้วครับ ก็ turn ก็จะเต็มกันหมดแล้ว อืม อ่า ถึงบอสแล้วครับ อ่า มาถึงปุ๊บมันจะล็อก skill ของเรา เอ้ย ล็อกกัปตันของเรา แล้วก็เตะเราไปทีนึง เร็วมาก นี่ อืม หลังจากนั้นเราก็ใช้ skill ของอุซบครับ เอ่อ รอจนฝ่ามันจะ ไอโซ่มันจะเปิด นั่นแหละ skill ของ Ace คือ ลดพลังชีวิตกลุ่มโจรสลัด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทำ damage ไร้คุณสมบัติคูณ สิบห้า ของ โอ้ย อันนี้เราก็ต้องค่อยใช้ตอนจำเป็นเนาะ ตอนนี้ก็ตีตีมันไปก่อน อืม จะล็อกใครอีก อืม ล็อกเพโลน่า อืม เอาไงดี อืม ล็อกใคร อ่า ล็อกถูกตัวครับ นั่นแหละ โอเค ตอนนี้เราก็ใช้ skill ของ Ace ครับ อลังการเวอร์ อืม อ่า มาล็อก skill เราครับ แล้วก็เปลี่ยน โอเค แล้วก็ใช้ skill ของเพโลน่า โอ้ เออ และลำบากครับ ตอนนี้ก็ อืม เราทำอย่างสุดฝีมือแล้ว <laughs> อ่ะ ใช้หินหนึ่งก้อนครับ ยากมาก skill ของเธอ ช่างร้ายกาจนัก โอเค เสียดายครับ หินหนึ่งก้อน อืม ก็ถ้ายังไม่พร้อมก็อย่าไปสู้กับมัน ก็โอเคครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ดูแล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับ ดูแล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับ ดูแล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับ ดูแล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วย